สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็มาพบกับคุณครูเล็ก นางศินรัตน์จันทะ ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็เป็นสัปดาห์ที่ 26 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องชีวิตน่ารู้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆ เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกันยังไง วันนี้นะคะครูเล็กก็จะมาเล่าถึงความหมายของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้เด็กๆได้รู้จักกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย ความหมายของสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตก็คือ สิ่งที่มีตัวตนสามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่อาศัย สามารถดำรงชีวิตได้ และต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิตค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ลักษณะของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็คือ สามารถหายใจได้ รับประทานอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ เจริญเติบโตได้ ออกลูกออกหลานได้ และตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้ค่ะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คน พืช สัตว์ค่ะเด็กๆ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆก็คือ ไม่หายใจ ไม่กินอาหาร ไม่ขับถ่าย ไม่เคลื่อนไหว ไม่เจริญเติบโต ไม่มีการสืบพันธุ์ และไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะครูเล็กก็จะยกตัวอย่างสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะครูเล็กก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็อย่างเช่น บ้าน โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือเป็นต้นค่ะ ประเภทที่2ค่ะเด็กๆ สิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ภูเขา ก้อนเมฆ พระอาทิตย์ ก้อนหิน เป็นต้นค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะครูเล็กก็จะให้เด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้กิจกรรมกับคุณครูตุ๊กตา ไปดูซิว่าวันนี้คุณครูตุ๊กตามีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆบ้าง ไปพบกับคุณครูตุ๊กตากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูตุ๊กตาอัญชลีแก้วจันเพชรค่ะ ผู้ช่วยครูประจำชั้นชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตไปแล้ว เด็กๆทราบไหมคะว่า ประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตนั้นคืออะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้ เด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกับครูตุ๊กตาได้เลยค่ะ
ประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิต เด็กๆมาดูกันนะคะว่าประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตนั้นคืออะไร อย่างเช่น คนสามารถสร้างบ้าน สร้างที่พักอาศัย สร้างโทรศัพท์ สร้างโทรทัศน์ หรือสร้างเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์ต่างๆได้ค่ะ และโทษของสิ่งมีชีวิตล่ะคะ เด็กๆทราบไหม ว่าโทษของสิ่งมีชีวิตนั้นคืออะไร คนนั่นเองค่ะ เพราะคนชอบตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ป่าหมดไป ทำให้เกิดน้ำท่วม เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันอนุรักษ์โดยการปลูกต้นไม้ต่างๆ ไว้ทดแทนต้นไม้ที่หายไปนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ อย่างเช่นรถ เป็นยานพาหนะที่พาเราไปในสถานที่ต่างๆ บ้าน เป็นที่อยู่อาศัยไว้ให้เราได้พักผ่อน ดินมีประโยชน์นะคะสำหรับให้เราไว้ปลูกต้นไม้ค่ะ น้ำตกค่ะ ทำให้เราสามารถไปเล่นน้ำตกได้ แต่เราอย่าลืมนะคะว่าน้ำตกนั้นก็มีโทษเหมือนกัน เวลาน้ำป่ามานะคะ จะทำให้เกิดน้ำท่วมได้นั่นเองค่ะ การอนุรักษ์สิ่งไม่มีชีวิต อย่างเช่นบ้านของเรานะคะ เราต้องกวาดพื้น ถูพื้น เพื่อให้บ้านของเรานั้นสะอาดและน่าอยู่ และเวลาเราออกไปในสถานที่ต่างๆ อย่างเช่น เราไปทะเลหรือสวนสาธารณะต่างๆ เด็กๆสามารถช่วยกันเก็บขยะได้นะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้ความหมายและสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตไปแล้ว เด็กๆทราบไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตนั้นมีอะไรบ้าง อย่างเช่น คน พืช สัตว์ และสิ่งไม่มีชีวิตล่ะคะ อย่างเช่น ก้อนหิน ภูเขา ก้อนเมฆ โทรศัพท์มือถือค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเล็กและครูตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย